โอ้ไม่รับก็แปลว่าไม่อยู่ใช่ป่ะ
ทีเด็ดอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้
แต่ได้อยู่
แต่เขาอยู่รังสิตนะรังสิตมันร้ายนะคุณดอย
เอาแล้วไง
เด็กรังสิตมันร้ายอยากเล่นอยากเล่น
อะไรวะเนี่ย
ไว้แบบเอามาแล้วหนูให้ติดต่อพี่ Toys ไปแล้วกันครับ
นี่ไง ร้ายแค่ไหนก็รักนะอะไรเงี้ยจัดไปดิ
เนี่ยครับ
เขาไม่อยู่ดิ
ใช่มัน
ไม่น่าอยู่
ข้อความไว้ก่อนก็ message ไว้ก่อน
เอาไงดีวะคน
ความห่วงใยอ่ะ
แต่เมื่อวานน่ะยังเห็นป้วนเปี้ยนอยู่
หรือจะไปหาป้ายหน้าก่อนก็ได้
เอาพี่หนูไว้เป็นตัวเลือกได้ครับพี่หนูชอบ
โห
ชอบเป็นตัวเลือก
ใช่ครับพี่หนูชอบเป็น
สถานะเดียวกัน
โห
ตัวเลือก
ด้วย
โคตรเสียเลย
เอาพี่หนูเป็นตัวเลือกก่อนได้ครับ
เอาดีๆนมข้นเอาดีอันนี้สาระนะเว้ย9 คนแล้วเหรอที่แบบมีผัวหมดแล้วอ่ะ
รออะไรอะพี่
เฮียมันแบบมันในนี่ไปว่ะ เอออย่างว่าว่ะตอนที่มาร้านที่แรกอ่ะก็มีแต่คนมีผัวหมดแล้วเว้ยเอาจริง มีแบบผู้หญิงเยอะก็จริงแต่ว่ามีผัวหมดแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเราอันนี้เราจีบคนเยอะใช่ไหม
ไม่ได้จีบหมายถึงว่าเดินไปทักเขามาขายนู่นขายนี่ไง
เขาบอกเขาห่ำหอมอ่ะพี่
อ๋อ
Toys
ก็หำหอมตอนแรกหำหอมแต่ตอนนี้ก็มีอยู่แค่คนเดียวไง
ก็ลองมีหลายคนดูดิ
เนี่ยเขาให้เนี่ยลองดูดิ
เอ้า น่ะกูว่าแล้วไงหาเรื่องอ่ะ
ผมเคยเจอไหมเคยแบบได้ยินเสียงปะ
เหมือนผมสีอะไรนะผมสีอะไรนะสีดำปะ
เปลี่ยนอยู่ทุกวันนะไม่รู้เหมือนกันตอนนี้น่าจะสีน้ำตาลเข้ม
ผมเจอเมื่อวันก่อนอ่ะผมบอกเลยว่า
ๆแต่ว่าเขาจะเป็นเอกลักษณ์ตรงแบบตัวขาวๆปากเลอะๆเสียงแบบดีๆหน่อยอะ
เฮ้ย ไม่ได้วะ ชม ชมเยอะเดี๋ยวเมียก็ไอ้นี่อีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไร
ก็เดี๋ยวอันนี้ไง
อะไร
คุณทอยน่าไม่เคยเจออ่ะคุณทอยไม่เคยเจอหรอก
เดี๋ยวน้อยใจไงถ้าเกิดชม
ใช่
เพื่อนเยอะอะ
เดี๋ยวไปชมเมลี่เยอะเดี๋ยวก็น้อยใจอีก
ใช่
เออ
ก็เลยไม่ชมดีกว่าให้คุณทอยไปเจอด้วยตัวเองดีกว่าแล้วจะได้แบบเซอร์ไพรส์
เขา จริง
what the fuck เนี่ย
ไอ
แต่
ใหญ่ๆเบิ่มๆนี่มันคาตานะหรือเปล่า
นมเขาอะพี่ Toys
ฮะ
<laughs>
โหช็อตนี้โอ้โห
ตรงๆแล้วกัน
เอ็งไปรู้มันจากไหนเนี่ย
จริง
ไอ้นี่ OC นะนี่
ก็เขาชอบเปิดให้หนูดู
ไอ้นี่ OC เลยนะ
เขาชอบเปิดให้คนอื่นดูด้วย
บัตรประชาชนน่ะ
อ๋อ
ผู้หญิงด้วยกันไงแต่ถ้าคุณทอยอยากจะดูด้วย
อ๋อ
ก็เรื่องของอนาคตเนาะ
หนูชอบขอดูบ่อยๆแล้วหนูก็ถามเขาว่าพี่หนูจับได้ไหม
งั้นถ้าเป็นพี่ถามเหมือนกันนะ
เขาก็บอกก็มาสิคะก็มาสิคะ
รู้ได้ไงวะ
บ้าเหรอยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ง่ายไปไหม
หนูล้อเล่นอ่ะพี่หนูไม่เป็น
ผมเคยเจอแล้วเหรอวะหรือยังไม่เคยก็จำไม่ได้
ไม่เคยไม่เคยน่าจะไม่เคย
ผมว่าไม่เคย
จริงหนูว่าไม่เคยบุคคลนี้เขาไม่ชอบอยู่แบบเป็นร่องเป็นรอย
น่าจะแซบอยู่อ่ะ น่าจะโดนใจอยู่อ่ะ
แต่เมื่อวานเขาก็ไปดูไฟอยู่หน้าคุกอยู่นะ
เห็นยืนถ่ายรูปกัน
เออเมื่อวานเขาอยู่ตรงหน้าคุก นั่นแหละสักคนหนึ่งตรงแถวนั้นแหละ
เออ แต่เห็นโลมาก็ยืนอยู่คนเดียวไม่เห็นยืนกับใครเลย
มีสาวอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยตอนหลัง
มี ใช่พี่เอมิลี่เขาเดินมาทีหลังหนูยังมาส่งพี่เอมิลี่ที่แลนด์อยู่เลย
คนนั้นแหละ
พี่เอมิลี่มากับหนูอยู่เลยใช่ไหมเธอพี่เอมิลี่ยังได้ทักเธออยู่
ใช่ เอาง่ายๆคุณดอยที่ผมเจออ่ะแซบแค่นี้เลย
เอมิลี่ชื่อเหมือนแม่มดเลย
นี่ หนึ่งก็แต่งตั้งยศให้ซะแล้ว
เดี๋ยวเขาก็เสกมนต์ใส่หรอก
เดี๋ยวก็เสกให้หลงให้รักหรอกหืม
แหม
แม่มดจะสู้พ่อมดได้ไง
นี่ คาถามหาลันจวนอะเพื่อน
ขนาดไม่ได้เจออยู่จะไล่มนต์ใส่กันแล้วอ่ะเธอก็คิดดู
อืม
เอาเป็นว่าคนหยุดไว้ที่คนที่เก้าแล้วกันตอนนี้ คนที่10ค่อยเริ่มใหม่
หรือจะไปลองดูใหม่ก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนรอเขามาแล้วค่อยคุยก็ได้ลองทักทักตอดไปอ่ะเดี๋ยวก็ถามว่าเบอร์มาจากไหนก็คุณไม่ต้องรู้หรอกนี่ ผมมาตามคุณมานานแล้วเลิกจิตเลิกจิต
เล่นมุกขูดต้นไม้ดีกว่าวะ ขอเนื้อคู่ขอเนื้อคู่ไงจากขอเนื้อคู่จากต้นไม้แล้วต้นไม้มัน
หมูขุด
ฮัลโหลพี่เอมิลี่
ก็ให้เบอร์มาเอามา
เฮ้ยมาแล้ว
พี่มาแลนฟ้าให้หนูหน่อยดิ
เฮียมาตัวเป็น
พี่
เบิ่มเบิ่ม
พี่หนูถามก่อนพี่มีผัวยัง
พี่ทอยพี่ทอย
เอาไอ้เฮียแล้วบอกเขาไม่มีผัวเฮ้ยไอ้เฮียมีผัวแล้วแน่เลยว่ะชิบหายละ
โอเค ใช่หรอ
โอ้แล้วมันบอกไม่มีชิบหาย
โอ้
อันนี้คนนี้ก็ครบคนที่10เลยนะ
โปรโมท โปรโมทซะอย่างดี
เสียจัดนะเนี่ยเออแม่งเอ้ยเมียกูแม่งไม่ได้ความเลยว่ะ
โปรโมทซะอย่างดี
คุยกันต้องยืดยาวแม่งมีผัวแล้วจบเลยเขาอยู่แก๊งอันนี้มาก่อนเนี่ยเอมิลี่อ่ะอโพไดอ่ะหรือเปล่าวะ หรือพิกซี่เนี่ยแหละ
มามามา รอแป๊บเขากำลังมา
มีไหมเขามีผัวยัง
ไม่มีครับ
คาตานะแน่ๆเลยวะกูดูทรงแล้วไอ้คนนี้ว่าใช่ไหม
อ้า ว ไม่คาตานะ ไม่คาตานะเพื่อนระหว่างดีกันนานเสมอ
น่าจะอันนี้ว่ะหงอคงอ่ะ
เฮ้ยเอาไม่เชื่ออีกเอาได้แล้วแต่เดี๋ยวคอยดูแล้วกันของจริง
ไม่ใช่คาตานะใช่ไหมเป็นพัดธรรมดา
ไม่ใช่
อะ
ไม่เอาไม่ท่อนซุงด้วย มาเป็นกีบอะ
อุ้ยพี่หนู
<laughs> ของจริง
ก็หาดีๆให้พี่อยู่หรอกนะพี่เชื่อใจหนูดี
เออ
สรุปเขามีผัวไหม
ไม่มีเขาถามหนูทำไมอ่ะให้ไปทำไมหนูจะบอกว่าหนูมีพี่ชายมาแนะนำมาหน่อยดีหนูพูด
เลยเขาว่าไง
เขาบอกรีบไหมให้ไปทำไมเนี่ยหนูก็เลยว่าเออไม่รีบเอ้ยหนูบอกรีบมาด่วนๆเขาบอกโอเคกำลังไป
ก็ดูกันนะ เฮ้ย แต่หนูจะไปบอกเขานะว่าเรื่องคนที่10อะไรอะบอกเขาว่าเพิ่งมานะอย่าไปบอกงั้นนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบล่าเหยื่อเกิน
ไม่ ไม่บอกครับไม่บอก
เสียหมด เราก็เงียบอะเราเงียบ
นะครับกำลังมา
เราก็ชงนะเราก็ชงนะว่าคุณทอยแบบอะไรนะ
ได้ว่าพี่ทอยที่ดีครับรักเดียวใจดีไว้
คนดีบุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่ดื่ม
จริงรักเดียวใจเดียว
หงอคง
งอคงเลยว่าคน
เปล่าพี่เปล่า
มายังอ่ะเอมิลี่อ่ะ
เดี๋ยวเสียงดังน้อง
อีอาอีอา
ส่งโลบละ
แปลก
ไม่ใช่หรอกนะ
กลัวมาเป็นลำเหรอ
โธ่
สาวแท้สาวแท้
พี่เชื่อใจหนูหนูโทรตามอีกก่อนกูเร่งด้วย
ไม่เคยเจอผู้สาวชื่อเอมิลี่ไงแม่มดตดีทางนั้นนะแม่มดเลยเนี่ย
ปูนมาแล้วค่ะ อืม เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่ก็ได้เจอ
A few moments later.
ดูดิไปซื้อของรีลอดยังไม่มาเลย
มาแล้ว
ช้า
แม่
มาไหมเนี่ย
จริง
งเช้าอ่ะ
ช้าจริง
เหี้ย
เนี่ยให้ผู้ชายรอได้ไงผู้หญิงโอ้
เอ้ย
เออ
หนึ่งขอไปสำรวจก่อนมายังวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยสัส
เออยิงก่อนสักเม็ดนึงก่อน
มาปุ๊บพี่ตุยรองกันเลยนะพี่
เฮ้ยแต่ผู้หญิงจริงนะอันนี้ไม่ได้มีดุนไม่มีอะไรนะของจริงเอมิลี่อ่ะขอเขาดูรูปประชาชนอยู่เขาไม่ยอมให้ดูแสดงว่าน่าจะงานดีจัด
นี่รับหลังเฮีย
อืมใช่ใช่วันนั้นโดนเมียแทงเลยเฮียคาเลเบลแดงอ่ะขอดูรูปไปเฮียเสียจัดอ่ะ
<laughs>
จริงอันนี้เรื่องจริง
เสียบบจา
เสียจัดเลย เฮ้ยนี่ไงเสียงรถมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปากเลอะนิดหน่อยไม่ใช่นะ
นั่น
นี่ มากับใครวะน่ะ
หึ
อุ้ย
มากับ
ฮะ
เอ้าชิบหาย
โอ้
อ๋อให้มาส่งเออ
เอ็ม ใครอ่ะ
ฟ้า
อ๋อ บีเอ็มเนี่ยอะพี่ชายหนู
ฮะ
เอาพี่ดอยคุยสิเรียกมาให้เนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะคุณชื่อเอมิลี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บอกละขาว
เสื้อขาวตัวขาวด้วยนี่หว่า
ถุงมือด้วยครับ
อืมอุ้ย
อืม ขาวทั้งตัวเลยดิรองเท้าด้วย
ใช่ครับ
หัวกูจะ
มีหวานใจยังครับเนี่ย
หัวจะแตกหลังด้านหลังจะแตกคนนึง
ยังครับ
ทำไมอ่ะก็ขาวทั้งตัวทำไมถึงไม่มีหวานใจสักที
นั่นสิทำไมอะสงสัยไม่มีใครเอามั้งครับ
เนี่ยอันนี้น้องคุณเหรอเพื่อนคุณหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
น้องครับ
เออเขาโฆษณาว่าคุณแบบ
แบบ
พูดไปสิน้อง
บึ้มบึ้ม
โอ้
ไม่ใช่ นี่เองเอาข้อนี้ขึ้นมา
โอ้โห เธอ
โลมาน้อง
เอาข้อนี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยไม่มีใครเขาคิดกันเลยนะ
หนูก็บอกพี่สาวหนูน่ารักไงรักเดียวใจเดียว ขาวจั๊วะ
อุตส่าห์คิดไปอย่างอื่น
จาดีน่ารักดีเนี่ยหนูบอกแล้วว่าไม่ได้แท็บไม่มีดาบ
อืม
ไง
คือเขาก็ไม่มีหวานใจด้วย หรือว่าเพิ่งโดนทิ้งมา
ไม่มีใครเอาครับ
อ๋อคือไม่มีใครเอามาตั้งนานแล้วใช่ไหมไม่ได้แบบ
<laughs> ใช่ครับ
อกหักมาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นะครับไม่มีใครเอามากกว่าครับ
อืม ขาวขนาดนี้ไม่มีใครเอาด้วยเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ยฮะพี่เองได้ยินด้วยเหรอ
คิดดังเกินเพื่อน
อะไรเออเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับเคยเห็นผ่านๆไหมหรือว่าไง
น่าจะเคยตอนเข้ามาแรกๆนะคะ
เคย ตอนเข้ามาแรกๆคุณจำได้ด้วยเหรอ
อืมน่าจะได้เพราะว่าเห็นพี่ไป แบบเหมือนฟัง ที่น้องหนูร้องเพลงอยู่กลาดกลาง
ว้าย
ฟังน้องหนูร้องเพลงน้องหนูชื่ออะไรอะ
น้องแฟนครับ แบบ ตอนนั้นมาเป็นแก๊ง
คน
เป็นไรพี่
ผมได้คิดชัวร์เลยผมได้คิด
ผมประจำด้วยพี่
อะไรวะเนี่ย
อ๋อคือคุณเคยเห็นผมตอนนั้นแล้วใช่ไหมแล้วคุณเคยฟังผมร้องเพลงหรือเปล่า
น่าจะยังนะคะ
อ๋อตอนนั้นผมก็ร้องเพลงกับน้องคุณน่ะถ้าจำไม่ผิดอะ
อ้าวใช่เหรอ
คุณไม่เคยฟังเลยเหรอ
สงสัยน่าจะออกมาก่อน น่าจะออกมาก่อนมั้งคะ
อืม
กิจกรรมขุดปูนมาแล้วค่ะ
เพื่อนเพื่อนผมร้องเพลงพอนะ
แล้วตั้งแต่นั้นคุณก็ไม่มีหวานใจเลยเหรอ
ก็มีแบบคุยมาบ้างแต่
แต่
แต่เขาไม่เอา
ใช่เขาไม่เอาใช่ไหมน้อง
หรือว่าเขาไม่โอแต่ก็ไม่โอเคสักคนใช่ไหมอะ
ถ้าเขาไม่เอาเดี๋ยวผมเอาก็ได้นะ
<laughs>
เออเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงแบบเสียใจที่มันแตกอะผมประกอบให้ได้ ประกอบแล้วคืนครับไม่ได้ประกอบแล้วเก็บไว้เอง
อืม
นี่คุณว่างหรือเปล่าเนี่ย
วันๆก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วครับ
อ๋อ
งั้นก็ดีเลยดิจะได้แบบนี่ไงมีเวลาเจอกันบ่อยอะ
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าจะถามว่าเปิดใจอยู่ไหม
ก็ เรื่อยๆครับ
ฮะ หมายถึงว่าเปิดคือเปิดใจอยู่ไหมคนมาจีบโอเคหรือว่าคนมาจีบไม่โอเค
อืม ไม่รู้สิ
อ้าว
คือเอาง่ายๆเลยหนูมึนพี่
มันยังไงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตี
ตีอะไร
ตี
ผมว่าเขาจะน่าจะยังไงก็ได้
ก็ตีให้หายหายดื้อหายมึนไง
อ๋อ
อืม
จอไม่ได้หรอกผมก็ไม่ได้จะจีบหรอกจริงๆแล้ว แค่อยากรู้จักเฉยๆว่าแบบ คุณคือใครเห็นแบบ น้องโปรโมทแบบดีนักดีหนานู่นนี่ดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ๋อ
อยากคุยเอ้ยไม่ใช่อยาก <laughs> รู้จัก
อ๋อแค่อยากรู้จักใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยากรู้จักอยากรู้จัก
อ๋อครับ
หรือว่า ไม่แค่อยากรู้จักก็ได้นะ ไม่ใช่แค่อยากรู้จักก็ได้
แล้วมันต้องยังไงอะ
เฮ้ยเอางี้ ไม่มีผัวใช่ไหมเป็นแฟนกันไหมครับ
<laughs>
เป็นแฟนกันไหม
งั้นแต่งเลยไหมคะ
ได้ครับผมพร้อมเป็นผัว
อ๋อ โอเคครับงั้นก็แต่งเลย
โอเค นี่เราเป็นแฟนกันแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
โอเค
ใช่ไหมเราเป็นแฟนกันแล้วเนาะ
เอา โลมาน้อง
เฮียอะไรวะเนี่ย
เอ้า เราแต่งแล้วไม่ใช่หรอเป็นแฟนกันแล้วดิ
โลมา อ้าวเหรอ อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณแฟน
อ๋อครับ
ว้าย
ไปเรากลับบ้านเรากันดีกว่าน้องลงรถดิ
ฮะโอ้โหเฉียดหัวน้องทิ้งได้เลยได้เลยเจอกันเจอกันไหม
โลมาน้อง ไม่ใช่
ไปพี่สาวออกจะดีรอหล่อด้วยหล่อด้วยไปเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไป ไม่เกี่ยวไปละ
อันนี้คือไปไหนครับเนี่ย
ไม่มีหรอกครับ คุยเป็นเดือนคุย2 เดือน3 เดือนอะแบบนั้นนะครับไม่ได้คบหรอกเป็นแฟนกับผมเลยดีกว่า
อ๋อ โลมา
<laughs> เองจะยิงพี่ทำไมวะ
ว่าไงพี่
พีเอ็มเพื่อนผมจริงใจนะ
โอ้โห
จริง
โลมาน้อง
ลองไหมพี่เราแบบไป
หนุ่มเดอะริปเปอร์ที่จริงใจครับตรงนี้เลย
จริง
โอ้โห
ดูเขาอบอุ่นแค่ไหนผ้าพันคอเขายังพันอยู่ที่คอเขาเป็นคนอบอุ่นขนาดไหนพี่ก็คิดดู
ผ้าพันคออ่ะมันพันไม่อบอุ่นหรอกครับแต่กอดผมมาอุ่น
ไปสักฟอนไหมล่ะสักปืนไหมล่ะ ถือว่าเจิมหรือว่าเจิม
ไม่ดีมั้งครับ
เดือน2 เดือนอ่ะมันสมัยนี้มันตกรุ่นไปแล้วตกยุคไปแล้วครับแบบนั้นนะ แค่นี้แหละพอแล้วเชื่อผมเถอะ
สมัยนี้เขาดิบดิบเถื่อน
สมัยนี้คือ10 นาทีครบเลยไหมครับ
ใช่ครับไม่ต้องพูดให้มากความข้าเชื่อว่าอ๋อเจ้า ดีทุกอย่าง
อ๋ออันนี้ไม่ลองไม่รู้นะครับ
นี่ครับผมจะลองอยู่เนี่ย
โอ้ย
แล้วลองได้ไหมครับ
อืมไปซื้อฟันยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อย่างเงียบนานครับใจไม่ดี
ไม่เสียหายอะไรเอาจริงแล้วเนี่ยก็แค่แบบลอง
ใช่ครับพี่เขาอาจ
ไม่มั่นใจลองเป็นแฟนผมวันหนึ่งก็ได้ครับ
วันเดย์อ่ะพี่เอ็ม
เหมือนผมก็เนี่ยพี่เหมือนผมกับโลมาแป๊บเดียวผมคบกันเลยนะ ถามคุณ Toys ได้เลยเนี่ยแป๊บเดียวเลยอะ ยังอยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้เลย
เอาดีโรมาน้อง
ใช่หนูกับฮีโร่เจอกันมาจะ3 เดือนแล้วเนี่ย รู้จักกันถ้าวันที่ 1นี่ก็3 เดือนแล้วนะพี่
เอางี้ผมถามใหม่เป็นแฟนกับผมไหมครับ
ฮะ มันแบบอันนี้เกินไปไหมหมายถึงว่าแบบ เอิมแบบ
ไวเหรอ
ใช่พี่ยังไม่รู้นิสัยหนูเลยหนูอาจจะแบบ ไม่ดีก็ได้
มีหนูด้วย หนูตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เรียกผมว่าหนูเลยเหรอเออดีครับชอบดีครับชอบชอบชอบว่าไงคะคุณพี่
ฮะ ไม่ใช่หมายหนูหมายถึงว่าหนู
อ๋อ
พี่ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคสรุปใครพี่ใครน้องก็ไม่รู้แหละงง
ใช่ เนี่ยพี่
โอเค
อือหือ
ก็นี่ไงก็ทดลอง สักวันหนึ่งจะเป็นอะไรไป
แฟนเดย์แฟนกันหนึ่งวัน
เป็นไงพี่เอ็มพี่ชายหนูพอจะได้ไหม
ไม่เขาก็ไม่รู้อะไรหรอกจริงๆแล้วอะก็อย่างที่เขาว่าแหละมันต้องคุยกันก่อนใช่ไหม ก็ไม่ได้จะเรียกมา
ใช่
ก็แค่เรียกมารู้จักเฉยๆผมก็หยอกหยอกแซวๆเล่นไปงั้นแหละ คนบ้าอะไรจะมายืนคุยกันไม่ถึง10 นาทีขอเป็นแฟนละ
อ้าวพี่ไง
แล้วเป็นไหมล่ะ
เนี่ยตอนแรกเพื่อนผมหยอกตอนนี้จะเอาจริงละ
พี่ดูสตันไหมนะ
เอา
ลองคุยดูก่อนได้เพื่อนผมมีเสน่ห์นะเอาจริงพี่เอ็ม
เสน่ห์นี่หมายถึงทำของใส่ครับ
ไม่ใช่
เอางี้ผมไม่รู้ว่า ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอะ อายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ หนูน่าจะเด็กกว่าใช่ไหมหมายถึงว่าหนู
กำลังคิดอยู่เลยว่าจะพูดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่า
<laughs> พี่น่าจะโตกว่าหนูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่พี่23ครับ
อืมอืม
เอมิลี่นี่ใครตั้งให้ล่ะครับ
มีตั้งให้ครับ
เดี๋ยวคุณ Toys คุยก่อนนะผมพาเรามาเปลี่ยนชุดก่อนเรามาเข้าแก๊งไอ้นี่ละกับป้าเขาอะ
ได้ได้ได้ คุณ
คุยก่อนนะเดี๋ยวมา
อันนี้
เพื่อน
เรากลัวหรือเปล่าเนี่ยกลัวผมหรือเปล่า
บ๊ายบายนะพี่เอ็มพี่สาวของหนูหนูรักพี่นะหนูไปละ
ครับ โอ้ โห
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ชิคกระดูด
พี่ก็รักเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่
โอเคพี่เดี๋ยวผมมาผมไปรีโหลดแป๊บ
แล้วเราไปไงอ่ะเราก็ไม่มี รถเลยทีนี้
สงสัยต้องเดินกลับมั้งครับเนี่ย
ยังตกใจอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ตกใจ
อ๋อไม่ได้ตกใจ ไม่ ทำไมจำไม่ได้ว่าเราเคยเจอกันทำไม
ไม่เป็นเพราะหนูไม่พูดมั้งแต่
นึก
เหมือนเหมือนแบบว่า ใครไม่รู้ที่เรียกพี่อะ แบบตรงนั้นอะน่าจะจำได้ที่อยู่กะหลาดกลาง
พี่ใส่สูทสีน้ำตาลอยู่ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
อืมน่าจะใช่นะคะ
อืมทำไมถึงต้อง ขอบตาเออ ทำไมต้องตาสีขาวอ่ะใช่ไหมใช่ขาวไหม
มันเทาๆไหม
ใช่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ชอบอ่ะ
ดูเหมือนคนง่วงนอนดิ
<laughs> มันทำหน้าบึ้งด้วยแหละตามันเลยดูแบบลอยๆถูกไหม
แล้วป้ากับมาชื่ออะไรเนี่ยเราอะ
มีชื่อกำปั้น
ตัวมาบอกว่าเราชอบเปลี่ยนสีผมไปเรื่อยเหรอ
<laughs> ไม่เป็นเรื่อยนะใช้สีนี้มาสักพักแล้ว
อ๋อใช้มันสักพักแล้ว ก็
แล้วแต่อารมณ์
ตอนแรกพี่ถามว่า พี่เคยเห็นไหมคนเนี้ยที่น้องแนะนำอ่ะ น้องก็บอกไม่แน่ใจเขาชอบเปลี่ยนสีผมมาเขาว่าเงี้ย
<laughs> ใช่แบบก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่อารมณ์อะ
ก็คือว่างใช่ไหมก็เลยมาได้หรือยังไงแต่ว่าตอนน้องโทรไปก็เห็นมานานอยู่มีธุระหรือเปล่า
ตอนนั้นเอาของให้ป้าไปตีบวกคืนอยู่
อืมป้ามีปืนด้วย อยากไปไหนหรือเปล่าเนี่ยจะได้ไปส่ง วันนี้อาจจะคุยเยอะไม่ได้เดี๋ยววันอื่น น่าจะได้เจอกันอีกคิดว่า ไม่คิดหรอกเดี๋ยวให้น้องโทรตาม
<laughs> ไม่รู้จะไปไหนเลย แบบ ไม่ ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ฟังสักเพลงก่อนไปดีกว่า พี่ว่าพี่จะไปทำธุระอยู่เหมือนกันอะแต่ว่าอยากร้องเพลงให้ฟัง เดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยนะ
ได้ครับ ฮะ อันนี้คือพี่เหรอ
อันนี้คือเบอร์เราเหรอ
อือหือ
เฮ้ยใช่เหรอ
เนี่ย
อุ้ย
มีเหรอเอามาให้เหรอ
ไม่ใช่ คือเมื่อเย็นเนี้ย พี่ ไปขอ จะพูดดีไหมวะ
พูด
ไม่
พูดมา
พี่ไป ไหว้ต้นโพ พี่ ไปไหว้ต้นโพแล้วพี่ก็ขอว่า อยากมีหวานใจกับเขาสักที อะไรอย่างนี้ แล้วพี่ก็ไปขูดต้นโพแล้วมันก็ได้เบอร์นี้ขึ้นมา เป็นเราเองเหรอเนี่ย
เอาดิ
จริงพูดจริงนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยก็คือไปขูดมาแล้วมันออกมาทีละตัวเลยมันเห็นไม่ชัดด้วยแต่ก็เห็นว่าเป็นเบอร์นี้เลยเนี่ย
หือ
เนี่ย449530เนี่ยแล้วก็เลยแบบลองโทรไปแล้วรอบนึง ตอนแรกไม่กล้าโทรตั้งแต่เย็นอะ ไม่กล้าโทรไปเพราะว่า มั่วหรือเปล่าเนี่ย ขอคงไม่ได้จริงหรอกอะไรเงี้ย นี่เบอร์เราจริงๆหรอ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วดิ
นั่นดิ
เออแต่ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะบังเอิญแหละ ความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้
งั้นดิคงบังเอิญจริงแหละ
อาจจะมีคนไปเขียนเบอร์เราไว้ตรงต้นนั้นก็ได้
เอาใครไปเขียนอ่ะน้องหนูเหรอ ไอโลมาเหรอที่เขียนไว้อะ
ไม่รู้แต่ ไม่น่าใช่หรอกเคยร้องเพลงไหม
เคยครับ แบบติดเป็นคนขี้อายอะแบบร้องให้คนอื่นฟังไม่ได้อะ
ทำไมต้องอายอ่ะ เรามีของดีทำไมต้องอาย
นั่นสิ
โอ้ยตอนแรกผมก็อายเหมือนกันเขินเหมือนกันแหละแต่พอเราได้ทำแล้วอ่ะแล้วพอมันมีความสุขมันก็จะไหลตามนั้นไปเองแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นความชินทีเนี้ย
มัน มันเขินอะ
แล้วมันก็จะกล้าทำอะไรที่ไม่เคยลองแล้วก็จะคิดว่ามันไม่กล้าเพราะเรา กลัวเพราะเราอายนี่แหละไปลองหน่อยหรอสักครั้งหนึ่ง
อาจจะยากนะแบบ อ้างจริงๆอะแบบขนาดเพื่อนตัวเองยังแบบ แทบไม่ค่อยร้องให้ฟังเลย ติดปั่นอะพอเราแบบร้องให้มันฟังดีๆมันก็บอกว่าจริงๆก็ร้องเพลงเพราะนะแต่หนูติดปั่นมากกว่า
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่สนิทเลยปั่นไม่ค่อยเป็นเหรอถ้าสนิทนี่จะปั่นเยอะคนนี้อีกเหรอเนี่ย
<laughs> หนูมึนนะดิ
ก็เดี๋ยวตีไง
มีดีมั้ง
อ๋อ ก็ถ้ามึนก็เดี๋ยวตีให้ จะได้หายมึน
ชอบใช้ความรุนแรงเหรอ
ใช้ความรุนแรงอะไรก็ตีเพื่อให้หายมึนไม่ได้แรงขนาดนั้นสักหน่อย
อืม
เพื่อนเพื่อนฝันดีเพื่อน
สวัสดีครับ
พี่เอ็มสวัสดีพี่เอ็ม
ฝันดีพี่เอ็มด้วยเจอกันครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เจอกันพี่ Toys เจอกัน
ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไปเจอกัน
เรียนรู้เฉยแล้วเดี๋ยวร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวไปละ ไม่ไหวแล้ว แสดงว่าก็ไม่เคยฟังผมร้องเพลงเลยสักครั้งเลยดิตั้งแต่อยู่มาใช่ไหม
อือฮึ
เราคงจะได้ยินแล้วล่ะ เคยเจ็บจนช้ำเท่าไร หัวใจไม่เคยจำซ้ำๆคงชินไม่เท่าไร แค่ได้เจอหน้าเธอ บ่อยๆส่องติ๊กตอกหน่อย ก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆเลย แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไป กับเขา ก็วาสนาผู้ใด
กิจกรรมขุดปูนมาแล้วค่ะ
หนอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูป ได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ ให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังได้นั่งข้างกันแล้วมันเป็นใคร หนอ จะคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่ม
กิจกรรม
ตู้ไฟมาแล้วค่ะ
เธอบอกที่ว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม
We could leave the lights on, sun can.
อันนี้ขึ้นมาพอดีเลย ร้องไม่พอหรอกแต่อยากร้องให้ฟังนะ
มาก
<laughs> ไม่เหมือนคนร้องแล้วแบบ เหมือนแอบแม่ร้องเพลงอะไรเงี้ย
เราแอบแม่ร้องจริงไหม
เดี๋ยวโดนด่าครับมันดึกละ ก็วาสนาผู้ใด หนอได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังได้นั่งข้างกันแล้วมันเป็นใครกันหนอ ถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกที่ว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม เธอบอกที่ว่ายังไม่มีใคร ขอจีบหน่อย ได้ไหม เอ้าไม่ตอบเลย ฮัลโหล
ครับ
เอา จีบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ยี่กูเขิน อุ้ยทำอะไรไปเนี่ยฉันพูดอะไรไปเนี่ย งั้นก็จะเริ่มต้นจีบตั้งแต่วันนี้เลยนะ
รออะไรอ่ะ
โอเค รออะไรเด้อไม่รอแล้วทั้งนั้นนะ <coughs> ไปนั้นเดี๋ยวผมจะไปพักก่อนนะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะทั้งนั้นนะ
ได้ครับ
เข้าทาง Toys ยินดีที่รู้จักนะครับ
เช่นกันครับ
ถึงจะรู้จักผ่านโลมาก็เถอะแต่ ไม่รู้อะ อุ๊ยจะเขินทำไมวะไอ้เหี้ย กูจะเขินทำไมเนี่ยน้อง